ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ กับ Stevekung นะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot ของ 21w03a กันแล้วนะครับ ก็เป็น Snapshot อันแรกของปีนี้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ มี Glow Squid เพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองครับ สวยงามไหม ผมว่าสวยงามดีนะ และสีแบบเหมือน skin เราด้วย โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันนะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยครับผม เอาละ จะเป็นไงไปชมกันเลยครับผม Glow Squid หรือว่าหมึกเรืองแสงนะครับ ตัวนี้ original มาจากของ Minecraft Earth นะครับ ลักษณะของมันก็เป็นประมาณนี้เนาะ มีแต่รู้สึกว่ามันจะยังไม่มีแอนิเมชันของ texture เรืองแสงเนาะ แต่มันไม่ได้เรืองแสงเหมือนแบบที่เราเล่นพวกแบบ mod Optifine นะ เนี่ยผม spawn ในที่มืด มันแค่เรืองแสงเฉพาะตัวมันเท่านั้น ไม่ได้เป็นแบบ Dynamic Light เหมือน Optifine อย่างเงี้ย ก็น่าจะทำยากอยู่นะสำหรับ Entity ความสามารถของมันก็เป็นหมึกทั่วๆไปนี่แหละเนาะ ยังไม่มีแบบว่าถ้าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะสะกดจิตเรานะครับ เหมือนใน trailer แต่ mod ผมได้ทำไว้แล้วอะ <laughs> ที่แน่ๆมันมีแบบ RGB ด้วย แล้วก็ Glow Squid เนี่ยจะถูกเจ้าตัว Axolotl เนี่ยโจมตีด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยพอมันถูกโจมตีปุ๊บ แสงของตัวมันเนี่ยมันก็จะมืดตึ๊บเลยครับ เหมือนประมาณว่าพยายามหนีอะแต่ก็ไม่รอดไปไหนละ นี่ มันก็จะ drop glow ink sac มาด้วยนะครับ glow ink sac ทำอะไรได้ ถ้าเราเอาไปใส่กับป้าย มันจะทำให้ตัวหนังสือเรืองแสงขึ้น สมมติว่าผมใส่คำว่า test ลงไป แปะสีฟ้าแล้วก็จึ๊บ นี่ มันจะทำให้ตัวหนังสือเรืองแสงนะครับ ยกเว้นตัวป้ายเนาะ แล้วก็ถ้าเอาไป craft กับ item frame นะ เราจะได้ glow item frame มานั่นเอง ชึบ นี่ ชึบ แปะลงไป ไอเทมที่อยู่ข้างในมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ ถ้าผมใส่ map ลงไปมันก็จะ โอเค <laughs> อยู่ในนี้ ชึบ นี่ เราก็จะเห็น map ได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ น่าเสียดายนะ ถ้าเขาทำ entity ให้มันเรืองแสงได้เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ สวยงามขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็ถ้าเราอยากจะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เพียงแค่ใช้ ink sac ธรรมดานะครับ คลิกไปที่ป้าย แค่นี้มันก็จะหายเรืองแสงแล้วนั่นเอง แต่มันจะใช้ไม่ได้กับตัว Glow Item Frame นะ ก็คือ craft แล้ว craft เลยนะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ บล็อกใหม่ตัวนี้มีชื่อว่า Glow Lichen หรือว่าตะไคร่เรืองแสงนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าบล็อกนี้สามารถเจอได้ในถ้ำนะ ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเนาะ ต้องใช้กรรไกรในการเก็บเท่านั้นครับ นี่ก็จะได้มา และเรายังสามารถใช้ bone meal ในการทำให้มันกระจายไปทั่วๆได้ด้วยนะครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ วางได้ทุกทิศเลย แต่พอใช้กรรไกรเอาออกมาเนี่ย มันไม่ได้ออกมาตามจำนวนของมันนะ อย่างอันเนี้ยควรที่จะ drop 3 แต่มันดัน drop แค่อันเดียว ผมว่ามันเพิ่มบรรยากาศในถ้ำได้ค่อนข้างดีเลยนะ ฝั่งนู้นก็มี ตรงนู้นก็มีนะ อันนี้มันคือเกิดจากธรรมชาติเลยนะ ผมไม่ได้วางเอง อีก bug หนึ่งที่เขาเจอกันนะ ก็คือถ้าเราเอา lichen เนี่ยไปวางไว้ตรงลาวา <laughs> มันกลายเป็นว่ามันผลิตน้ำออกมาให้เฉยเลย นี่ เดี๋ยวทำอะไรให้ดู ชึบไป Nether นี่เลยนะ ถ้าเราวาง lichen ลงลาวา มันจะ มีน้ำให้เฉยเลย อันนี้แบบโคตรเขินเลยอะและนี่นะ เราก็สามารถผลิตน้ำใน Nether ได้แล้วนะ แต่บั๊กตัวนี้เนี่ยก็ได้แก้ไปเรียบร้อยแล้วนะ ฉะนั้นแล้วอดผลิตน้ำใน Nether นะครับ เออ นั่นแหละเนาะ มี particle ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ particle นี้มีชื่อว่า glow นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้กับตัว glow squid แบบเป็น particle ระยิบระยับอะไรของมันอะส่วนอันนี้จะเป็น glow squid ink นะครับ ก็คือเป็นหมึกของเจ้าตัว glow squid เสียดายว่ามันทำเป็นแบบ RGB ไม่ได้อะโอ้โห คือมันจะกลายเป็นแบบหมึกสีรุ้งไปเลยเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะสำหรับ snapshot ตัวนี้นะยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ นอกจากการแก้บั๊กนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวสาระแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าการแก้บั๊กต่างๆนะ ก็กดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมไว้เจอกันใหม่ใน snapshot หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย